วันนี้โปรอ๋องจะมาพูดเรื่องการส่งของขวัญให้เพื่อนด้วย cryptocurrency แบบสวยเก๋นะครับไปชมกันครับ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องนะคลิปนี้โปรอ๋องก็ตามที่สัญญาต่อจากคลิปที่แล้วว่าเราจะมาพูดเรื่อง gift card นะครับก่อนที่เราจะไปพูดกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการเทรดบ้างเนี่ยวันนี้ก็มาสอนวิธีการสร้าง gift card ส่งให้เพื่อนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรือส่งให้ญาติพี่น้อง หรือว่าจะส่งให้เพื่อนเป็นของขวัญอะไรก็ว่ากันไป นะครับหรือจะส่งให้คนรักก็ได้นะมันก็จะมี gift card สวยๆเก๋ๆให้เลือกนะครับในการที่จะส่งไปให้กับคนที่เราต้องการจะส่ง gift card ให้เขานั่นเอง วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับมาดูกันที่หน้าแอปพลิเคชันกันเลยนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ครับจากที่เห็นในรูปเห็นไหม Gift นะครับซึ่งเวลาเข้าไปที่เมนูแล้วเนี่ย มันก็จะมี Funding Wallet ของเรานะอย่างที่เราพูดไปครั้งที่แล้วตอนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของ Funding Wallet นะส่วนในตอนนี้เนี่ย มาดูกันซิว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างตอนนี้ยอดคงเหลือที่ใช้ได้ใน Funding เราเนี่ยมันไม่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะสร้าง gift card ได้นะครับ บอกก็จะทำการโอนเหรียญเข้าไปก่อนนะจากตัว Spot นะครับเช่นเราจะโอน USDT เข้าไปส่งให้เพื่อนสัก10เหรียญเนี่ยก็ ไปที่โอนนะหรือว่า เราจะไปที่กระเป๋า Funding ตรงนี้ก็ได้นะครับ Funding เนี่ยแล้วก็โอนเลือก โอนจากกระเป๋า Spot มา Funding อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ปุ่มโอนในกระเป๋า Spot ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็จะเลือกกระเป๋าตัวนี้นะครับเป็น USDT แล้วก็ใส่สูงสุดที่ ต้องการจะส่งให้เพื่อนนะจริงๆใส่มากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะทำให้ดูจะส่งให้เพื่อนประมาณ10เหรียญนั่นเองนะครับยืนยันการโอนไปเลย ปุ๊บตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วเราโอนแล้วมันไปอยู่ไหนมันอยู่ใน Funding เหรอนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋า Funding นะเราไปลองดูที่กระเป๋าจ่ายกันนิดนึงว่ามันมีเข้ามาหรือเปล่านะครับเห็นไหมจริงๆมันอยู่ในกระเป๋าจ่ายนะครับมันเป็นที่เดียวกันนะ Funding กับจ่ายตอนนี้นะมันยังคือที่เดียวกันอยู่เพราะเขามีการควบรวมนะครับFunding มี10เหรียญนะครับ ส่วน กระเป๋าจ่ายก็มี10เหรียญเหมือนกันนะมองเห็นเลยนะเพิ่งเข้ามาเมื่อครู่เลยหมาดๆเลยนะครับคราวนี้เรามาที่เมนู gift กันนะตอนนี้เราจะส่งของขวัญให้เพื่อนแล้วนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับเวลาเราเข้ามาที่เมนู gift แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเรามีทรัพย์สินอะไรอยู่นะครับ เห็นไหมแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างอะไรได้บ้างก็ มันจะมีอยู่ 3 ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ ปุ่มสร้าง gift card นะครับ ปุ่ม redeem แล้วก็ปุ่มโอนนะครับ ซึ่งปุ่มโอนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับการโอนจาก Funding ไป Spot Spot มา Funding อะไรก็ว่าไปโอนเหรียญอะไรก็ตามสะดวกเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ปุ่มที่เราจะมาพูดกันคือปุ่มเนี้ยปุ่มบน นะครับ ปุ่มเหลืองๆข้างบนเนี่ยกับปุ่มสร้างแล้วก็ปุ่ม redeem นะครับ ซึ่งปุ่มสร้างกับปุ่ม redeem เนี่ยมันเหมือนเป็นทางลัดนะ เราสามารถกดไปแล้วไปสร้างได้เลย ส่วน redeem ก็คือเหมือนเราต้องการจะ redeem code ได้เลย นะครับ แต่ว่าหน้า gift ในการสร้างจริงๆเนี่ยจะเข้าที่ตัวเหลืองๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันพาเราไปที่หน้านี้นะครับ เห็นไหม มาเยอะแยะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวลองกดที่ตัวสร้างที่มันพาเราไปไหนนะครับ สร้างมันก็พามาที่นี่นะครับ เห็นไหม แล้วตัว redeem ล่ะนะครับ มันก็พาไปที่หน้า redeem เป็นทางลัดนะครับ เราสามารถใส่โค้ดที่เพื่อนเขาส่งให้เราทางเมล หรือจะเป็น SMS เนี่ยใส่ตรงนี้ได้เลยครับ เราก็จะสามารถที่จะ redeem เหรียญเนี่ยเข้า wallet เราได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็ปิดไปนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าที่ตรงนี้กันดีกว่านะครับ Binance Gift Card นะครับ ปั๊บเข้ามาแล้วนะ เห็นไหมว่ามันจะมีอะไรให้เลือกบ้าง มีส่งนะครับ เราต้องการจะส่งการ์ดให้เพื่อน หรือว่าเราต้องการจะรับตรวจสอบมูลค่าที่เราได้รับการ์ดมา เราลองกดไปที่ส่งดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็ต้องสร้างก่อนนะ ไม่งั้นเราก็จะส่งไม่ได้ใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมเขาบอกว่ายอด wallet ตอนนี้ที่ป๋องโอนไว้คือ 10 เหรียญ นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเหรียญอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น USDT นะ เหรียญอื่นๆที่อยู่ใน wallet funding เนี่ยรองรับนะครับในการส่ง gift นะ แล้วข้างบนนี้คืออะไร ข้างบนนี้คือ template นะครับที่เพื่อนจะได้รับในอีเมลนะครับ มันก็จะสวยๆแบบนี้นิดนึงนะ ก็เข้าท่าอยู่นะ เราก็ลองเลือกดูสักอันหนึ่งอันไหนดีล่ะ Happy Birthday นะครับ ส่งให้เพื่อนว่ามอบของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะ หรือว่าจะเอา gift card มากกว่านี้เขาก็มีให้เลือกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย ส่งให้เพื่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะครับลองเลือกอันนี้ รูปอาจจะไม่ค่อยโชว์โชว์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะสร้างกันแล้วนะ ไปที่เหรียญที่ปองต้องการส่งก็คือ USDT จำนวนเนี่ยปองก็กดเลย 100% ก็คือ 10 เหรียญที่มีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูซิว่ามีค่าธรรมเนียมอะไรไหมนะครับ ไม่มีนะค่าธรรมเนียมกดสร้างเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นหน้าจอที่ถูก ซ่อนเอาไว้นะ มันจะมีการถาม 2FA นิดหนึ่งมันเป็นจอดำเนื่องจากนโยบายของ Android เนี่ยไม่ให้มีการแชร์หน้าจอ เกี่ยวกับการถาม password ต่างๆนะ ตอนนี้ก็เลยเห็นเป็นจอสีดำ ปองก็ขออนุญาตส่งโค้ดตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันเป็นลักษณะ 2FA ผ่าน SMS หรือจะเป็น Google Authent อะไรก็ว่าไป ตอนนี้ปองสร้าง gift card เรียบร้อยใส่ 2FA เรียบร้อยแล้ว ได้ gift card มาแล้วนะครับ เห็นไหมได้ gift card มาแล้ว ซึ่งมีมูลค่าจากฉันก็คือเรานี่แหละนะครับ มูลค่า 10 USDT เป็น gift card แล้วก็มีหมายเลข number ตรงนี้ number นะครับ เราสามารถ Copy ไปเช็คได้ด้วยนะ แล้วเราจะส่งเลยไหม หรือว่าเราจะดูนะครับ กดดูซินะครับ เห็นไหม ดูการ์ดของเรานะ เราเคยส่งการ์ดให้ใครไปแล้วได้บ้างนะครับ ก็ไปดูนะครับ มันก็จะมีการ์ดที่เราส่งไปแล้วเนี่ย เคยส่งไปแล้วนะ1ใบนะครับ แล้วมีการ์ดที่เราเคยรับไหมหรือว่าเคย redeem code ไหมนะครับ ก็มาดู redeem แล้วก็มี1ใบเหมือนกันนะครับ จากเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะส่งการ์ดให้เพื่อนกันละใบนี้แหละนะครับ ก็ติ๊กไปที่การ์ดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กที่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นการสร้างการ์ดใบใหม่ใบต่อไปนะ อันนี้เราจะส่งการ์ดใบเนี้ย แล้วก็กดเลยนะครับ เมื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะส่งการ์ด นะครับ กดปุ่มส่งครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันมีให้เราเลือก2อย่างว่าจะส่งทางไหน ส่งทางเมลนะครับ หรือว่าจะส่งทางข้อความ SMS ตัว Binance นี่ยังไม่รองรับ SMS นะเขาต้องการให้เราเนี่ย copy ข้อความแล้วก็ไปใส่เบอร์เอง วิธีการส่ง SMS แบบ manual บนโทรศัพท์เนี่ยก็คือพิมพ์เบอร์เพื่อนเนี่ย แต่ว่าเขาจะมีข้อความให้นะครับ ก็ถ้าเราเลือกส่งข้อความปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ปุ๊บมันจะมี template โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะ ว่าโอเค Binance Gift Card มูลค่าเท่านี้นะ มีโค้ดอะไรมาด้วยเลยนะเห็นไหม มีโค้ดมาด้วยเลย สามารถเอาโค้ดตรงนี้ไป redeem ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ ยกตัวอย่างพอบอกก็คงส่งเป็นอีเมลจะสะดวกกว่านะครับ ส่งทางอีเมล ซึ่งเราก็ต้องมีอีเมลเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะได้รับ template สวยๆที่เป็น gift card นะ คราวนี้แต่ว่า ตรงนี้จะมีรายละเอียดพิเศษเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่า gift card ใบนี้ถ้าเกิดว่ามันหลุดหรือมันรั่วนะครับ ไปให้คนคนอื่นมีใครแอบเห็นโค้ดเขาจะเอาไป redeem ได้เนี่ย เราก็เพิ่มตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นการใส่อีเมลเลยนะครับของผู้รับเลยนะว่า คนนี้แหละคนเดียวเลยนะครับ ติ๊กเลยคนเดียวเลย คือต้องการให้คนนี้แหละเป็นผู้ redeem นะครับ คนอื่นถึงจะมีโค้ดก็ไม่สามารถ redeem ได้นะครับ ผมก็ยืนยันไปเลยนะครับ ให้เพื่อนคนนี้ หลังจากนั้นก็กดส่งครับพอกดส่งกดทางอีเมลนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เรา ก่อนส่งเนี่ยมันมีตรงนี้นิดนึงแล้วเห็นไหมว่าเมลนี้แหละเป็นเมลเดียวนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ นะครับเป็นเมลเดียวที่สามารถจะ redeem โค้ดนี้ได้นะครับ เราก็เลือกเลยคราวนี้เราจะส่งแหละ นะครับ ป้อนอีเมลนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวบอกก็จะป้อนอีเมล ทีนี้บอกก็จะใส่รายละเอียดอีเมลของผู้รับตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราด้วย นะ อย่าลืมนะอย่าใส่ให้มันเกินนะครับ ใครที่มีอีเมลเกิน 50 ตัวอักษรอาจจะมีปัญหาได้นะ ส่วนตรงนี้ชื่อของเราก็ใส่ได้ความยาวไม่เกิน 50 ตัวอักษรเหมือนกัน ข้อความข้างล่างนะครับ เราจะสามารถใส่ข้อความเพิ่มเติมได้ แต่ว่าไม่บังคับนะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค กดส่งเลยครับ ตอนนี้เขาก็จะมี แจ้งสถานะนะครับ ว่าส่งสำเร็จแล้วเราจะส่งอีเมลในนามของคุณผู้รับจะได้รับ gift card number gift code และข้อความของคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้นิดนึงว่ามันคืออะไร gift card number คืออะไร เราเคยเห็นบัตรเติมเงินโทรศัพท์หรือบัตรเติมเงินเกมออนไลน์อะไรพวกนี้ไหมมันจะมีการ์ดที่เราไปซื้อมาเนี่ยเป็นการ์ดแข็งๆนะแล้วก็จะมีที่แบบให้เอาเหรียญบาทขูดได้นะครับ ซึ่งบนการ์ดแน่นอนมันจะต้องมีตัวเลขตัวหนึ่งที่ ไม่จำเป็นต้องขูดก็มองเห็นแหละนะครับ เราเห็นเลขของบัตรนั้นว่าคือเลขอะไรนะครับ ส่วนไอ้ที่มันต้องขูดเนี่ยมันจะซ่อนอยู่นะครับ ดังนั้นคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยถึงจะเอาเหรียญไปขูดได้ ถ้าถามว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับ gift card ตรงเนี้ย อันไหนคือเลขชุดไหนล่ะ ก็คือไอ้เลขที่เห็นเลยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเห็นเลยยังไม่ขูดเนี่ยเราเรียกว่า gift card number นะครับ ส่วนไอ้ gift code เนี่ยเป็นเลขที่ต้องขูด ซึ่งเลขเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าใครได้ gift code ไปก็เอาไป redeem เหรียญเข้า wallet ตัวเองได้นั่นเอง นะส่วน gift card number นี่ไม่เอาไว้แค่เช็คเฉยๆว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ส่วน gift code เนี่ยอย่าลืมว่ามันสำคัญเอาไว้สำหรับ redeem เหรียญออกมานะครับ โอเคเข้าใจแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนก็จะไปกดรับ แล้วก็จะเห็นสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ เป็นอีเมลส่งไปถึงอย่างเพื่อนนะครับ เพื่อนก็จะได้รับเมลแล้วก็มีโค้ดด้วย หลังจากนั้นเพื่อนก็จะทำการ redeem นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามันจะมาทำฝั่ง redeem กันบ้างในกรณีที่เราได้รับ การ์ดจากเพื่อนนะครับ มาดูกันว่าทำยังไง ตรงนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนนะว่า gift card ที่เราสร้างให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนได้ทำการ redeem wallet นะครับ เอาเหรียญที่เราส่งในการ์ดไปเนี่ยเข้า wallet เขาไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเมลมาเตือนเราแบบนี้ว่า card has been used นะครับ by the recipient นะครับ ตอนนี้เรามาดูในกรณีที่เราได้รับของขวัญเป็น gift card จากเพื่อนบ้างนะ เป็น gift card cryptocurrency จาก User Binance ด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะว่าต้องเป็น User Binance ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนเรานะครับ คุณอาสา send you a Binance gift card 10 USDT มาให้เรา แล้วก็ ส่งภาพสวยๆ ตรงนี้มาให้นะ ซึ่งตรงไอ้ภาพตรงนี้มันเลือกได้นะ คนสร้างเนี่ยเขาเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นรูปอะไรตรงนี้นะเขาส่งมาให้เราละ 10 USDT gift card code ส่งมาเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะทำการ Copy ไป redeem นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตคัดลอกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชันเราก็มาอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน Binance ซึ่งเข้ามาที่เมนู Gift นะครับ เราก็จะไป redeem นะครับ redeem ก็คือต้องการที่จะ เอาของออกมานั่นเองนะครับ เอาเหรียญออกมาจากการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่จะ redeem ว่าเราไม่มีเหรียญอยู่นะ เราไม่มีเหรียญอยู่ใน Wallet Pay นะครับ เห็นไหม Wallet Pay USDT เราเป็นศูนย์อยู่นะครับ เราเลื่อนไปดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ตัว U USDT อยู่ไหนเอ่ยนี่ USDT นะครับเป็น0อยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการ redeem นะ เรามาดูที่ Wallet Pay แล้วก็อย่าลืมไปดูที่ Funding ด้วยนะครับ Funding ที่ Funding Wallet ก็0เหมือนกันนะครับ ไม่มีเหรียญอะไรอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเราไปที่ เมนู Gift ใน Wallet นะครับ Gift Wallet เนี่ย เราจะ redeem แล้วนะครับ เมื่อเรากด redeem ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็โค้ดที่เรา Copy ที่ได้รับจากเมลมาก็วางลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็กด redeem แค่นั้นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้เราก่อนที่เราจะกดยืนยันนะ เป็น gift card number ส่งจากใครแล้วก็ว่านไปนะครับ ผูกการ์ดกับบัญชีก่อนแล้ว redeem ในภายหลังนะครับ ผูกการ์ดกับบัญชี แล้ว redeem ในภายหลัง โอเค อันนี้ก็คือผูกเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็กด redeem ปึ๊บ redeem สำเร็จแล้วนะครับ การ์ดใบนี้ได้รับการ redeem แล้ว โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราไปดูที่ funding wallet นะเขามีปุ่มให้ดูเลยนะข้างล่างเห็นไหม funding wallet ปุ๊บเข้าไปที่ funding wallet นะครับ มาที่อยู่ที่เมนูจ่ายก็ได้นะ เมนูจ่ายก็น่าจะเข้ามาแล้วเห็นไหม10 USDT ตรงนี้นะครับ แล้วก็หรือจะไปที่ funding wallet ก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมี 10 USDT เข้ามา ซึ่งมันเมิดเข้าหากันแล้วนะ2 wallet นี้ มันก็เลยมองเห็นทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ เกี่ยวกับการดูตัว gift card การส่ง gift card ให้เพื่อน และก็การ redeem นะครับ อย่าลืมเอาลูกเล่นน่ารักน่ารักตรงนี้ไปใช้ส่งของขวัญให้กับคนที่คุณรักนะครับ สำหรับคลิปนี้โปรอ๋องก็น่าจะจบสั้นๆเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามช่องโปรอ๋องกดติดตามไว้นะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ รับรองว่ามีสาระดีๆมาให้ท่านรับชมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้โปรอ๋องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ